นักวิชาการโพสต์ถึงลิซ่า ร่ายยาวปมการเมือง เว้นเธอไว้สักคนเถอะครับ นาทีนี้ต้องยกความฮอตและความร้อนแรงให้กับลิซ่า BLACKPINK ที่มาปลุกกระแสความปังให้วงการเพลงได้ลุกเป็นไฟอีกครั้งกับซิงเกิลล่าสุด LALISA สร้างความภูมิใจได้เป็นอย่างมาก และสำหรับตอนนี้ลิซ่าได้ทุบสถิติของนักร้องดังระดับโลก เทย์เลอร์ สวิฟต์ ขึ้นแท่นเป็นศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิว สิบ ล้านวิวเร็วที่สุดบน YouTube โดยใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ล่าสุดใน Facebook ของนายณภัทร เหมสุข นักวิชาการอิสระได้โพสต์ข้อความระบุว่า เว้นลิซ่าไว้สักคนได้ไหมครับ เธอไม่เกี่ยวกับการเมือง หรือกลุ่มความเชื่อทางขั้วการเมืองอะไรทั้งสิ้น ผมคิดว่าเธอปลอดการเมือง ไม่ต่างกับหลายๆคน เธอจะรักเคารพและโชว์ล็อกเก็ตในหลวงที่ซื้อมา ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเธอผมเองและหลายๆคนที่เป็นนักเดินทางไปทั่วโลกก็ทำเช่นนั้น ผมเคยซื้อธนบัตรไทยและของที่ระลึกที่มีรูปภาพในหลวงจากร้านค้าทั่วโลก แล้วพาท่านกลับบ้านมาตั้งแต่ยังเป็นวัยหนุ่มหิ้วเป้ไปเที่ยวต่างแดน ทุกวันนี้ผมเองก็ทำแบบนั้น เจอที่ไหนในร้านค้าทุกมุมโลก จำเป็นต้องซื้อแล้วพาท่านกลับบ้าน ถือว่าเป็นภารกิจส่วนตัวเล็กๆในการเดินทางของผม เรื่องการแต่งตัวหรือใส่ชฎาก็เช่นกัน ผมรู้ว่าชฎาเป็นของสูง แต่ต้องทำความเข้าใจว่าของสูงคืออะไรก่อน น้ำก่อนเข้าพิธีทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์ก็คือน้ำธรรมดา เอามาล้างก้นก็ยังได้ แต่เมื่อเอาน้ำนั้นเข้าพิธีแล้ว ถือว่าเป็นของสูงไม่ควรเอาน้ำนั้นมาใช้สารพัดประโยชน์เหมือนเดิม ชฎาก็เช่นกัน เมื่อใช้งานเป็นเครื่องยศ หรือเครื่องราชกกุธภัณฑ์ถือว่าเป็นของสูง แม้จะเป็นชฎาของชาวบ้านทั่วไปที่เป็นครูในการละคร หรือชฎาตัวพระตัวนางของโขน แม้แต่ชฎาของโนราศิลปะพื้นบ้านก็ถือว่าเป็นของสูง ก่อนหยิบจับจะต้องถูกสั่งสอนกันว่าให้ยกมือไหว้ครูโขนครูละครก่อนแต่ไม่ใช่ทำแบบนั้นกับชฎาสำเพ็งที่ไม่ถือว่าเป็นของสูง เอามาใส่เดินเล่น ใส่เดินถ่ายแบบเล่นได้ ไม่มีใครเขาว่าอะไร คนที่เคยดูละครลิงก็เคยเห็นลิงใส่ชฎาดูขำๆ เพราะไม่ถือว่าชฎาที่ลิงใส่เป็นของสูง ส่วนเรื่องดราม่ากันต่อว่าเป็นชฎาหรือว่ารัดเกล้า หรือพระเกลี้ยว หรืออะไรบลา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 ผมมองว่าสิ่งที่ลิซ่าใส่ไม่เข้าข่ายอะไรสักอย่าง เพราะทุกอย่างจะมีฟอร์แมตของตัวเองให้เรียกและแยกแยะว่าคืออะไร ผมคงไม่อธิบายเรื่องความแตกต่างในเรื่องนี้ เพราะจะต้องเขียนอธิบายความแตกต่างยาวมาก แต่ถ้าเราเรียกสิ่งนี้ว่าศิราภรณ์หรือเครื่องประดับศีรษะบวกอาภรณ์ ก็จะจบเรื่องดราม่าอันนี้ไป อยู่เมืองดัดจริตชีวิตต้องป๊อป ผมยังใช้ชีวิตอยู่ใน Popular Culture เสพงานป๊อปทุกด้านทุกรูปแบบที่ถูกใจและถูกจริต และผมไม่ได้รักลิซ่าเพียงคนเดียวหรอกครับ ผมก็ยังรักจีซู เจนนี่ โรเซ่ด้วย รักทั้งหมดทุกคนนั่นแหละครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม